ครับ วันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ 9 อันดับพระเหรียญรุ่นแรกพระเกจิอาจารย์ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักพันขึ้นไป ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและเป็นเหรียญดีมีอนาคต ที่ราคาเช่าหาแพงขึ้นทุกปี เป็นที่น่าเก็บสะสมไว้เพื่อเป็นทรัพย์สมบัติให้ลูกหลานต่อไปในภายภาคหน้า เหรียญนับเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างมาก ซึ่งบรรดาเกจิอาจารย์นิยมสร้างเหรียญรูปเหมือนขึ้นเป็นที่ระลึกกันอย่างแพร่หลาย ทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนใหญ่ วัสดุที่ใช้จัดสร้างจะเป็นทองแดงบ้าง จะมีเนื้อเงินเนื้อทองคำบ้าง ก็สร้างเพื่อถวายเจ้านายหรือแก่กรรมการให้ลูกศิษย์บูชาเพื่อหารายได้มาก่อสร้างบำรุงเสนาศาสนาต่างๆในบวรพุทธศาสนา สร้างเป็นเหรียญแจกชาวบ้าน โดยเหรียญที่สร้างขึ้นโดยโรงงานนั้นส่วนมากจะใช้วิธีการปั๊มนั่นเอง และนี่ก็คือ9อันดับพระเหรียญพระเกจิอาจารย์ ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักพันขึ้นไป ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและมีราคาแพงขึ้นเรื่อยๆในชุดที่2อันดับที่1เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อก้อนวัดห้วยสแกราชอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2506 พระครูสาธรคณารักษ์หรือหลวงพ่อก้อนจิตตาสาโท วัดห้วยสแกราชจังหวัดนครราชสีมา ท่านมีนามเดิมว่าก้อนนามสกุลพดุงกลิ่น ท่านเกิดเมื่อวันที่3พฤศจิกายนในปีพ.ศ. 2436 ที่บ้านสแกราชบิดาท่านชื่อสุขมารดาท่านชื่อจันท่านเป็นบุตรคนที่5ในจำนวนพี่น้อง8คนพ.ศ. 2450 ท่านได้บวชเป็นสามเณรและได้บวชเป็นพระที่วัดนี้ หลังจากนั้นได้ศึกษาธรรมะจนสอบได้นักธรรมโทและเล่าเรียนวิชา กับหลวงพ่อโตวัดบ่อแดงซึ่งเป็นพระรูปหนึ่งในเมืองโคราชที่ชาวเมืองโคราชเคารพบูชาท่านมาก หลวงพ่อท่านเป็นพระที่ไม่สนใจเรื่องยศศักดิ์ชอบอยู่อย่างสงบ แต่เมื่อใครเดือดร้อนไปขอความช่วยเหลือจากท่านถึงแม้ว่าท่านจะอาพาธอยู่ก็ตามท่านก็จะลุกขึ้นมาช่วยเหลือทันที สิ่งที่ท่านไม่ชอบมากก็คือคนที่ชอบปล้นชาวบ้านท่านบอกว่าคนพวกนี้ส่วนมากจะตายโหงและก็เป็นไปตามปากของท่านเยอะเลย เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อก้อนวัดห้วยสแกราชนี้ เป็นเนื้อทองแดงมีทั้งแบบรมดำและไม่รมดำ จำนวนการสร้างประมาณ 5,000 เหรียญ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์คนพื้นที่ทราบดี ทั้งทางด้านคงกระพันและเมตตามหานิยม ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อก้อน วัดห้วยสแกราชอำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ปี 2506 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่2เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแก้ววัดหัวนาจังหวัดเพชรบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2507 หลวงพ่อแก้ววัดหัวนาอำเภอบ้านราชจังหวัดเพชรบุรีเท่าที่ทราบตระกูลของหลวงพ่อแก้ว เป็นคนค่อนข้างจะมีฐานะปู่ย่าของท่านเป็นคนร่ำรวยที่มีนาไร่สวนมากมาย จึงได้ส่งโยมบิดาไปทำนาอยู่ที่บ้านขลู โยมบิดาของหลวงพ่อแก้วท่านเป็นคนดุมีอารมณ์ฉุนเฉียวโกรธง่ายหายเร็ว ถ้าทำงานไม่ถูกใจก็จะดุด่าเฆี่ยนตีเป็นประจำ จึงทำให้ลูกๆทุกคนเกรงกลัวโยมบิดาท่านมาก ต่อมาโยมบิดามารดาของท่านก็ได้นำหลวงพ่อแก้วไปฝากที่วัดพระเชตุพนกับพระครูสังวานนรศรี ซึ่งสมัยนั้นท่านเป็นอาจารย์ที่เชี่ยวชาญและเก่งกล้า ทางด้านวิปัสสนาธุระมาก ซึ่งในพระราชพิธีหรือพิธีการต่างๆท่านก็มักจะได้รับอาราธนาไปร่วมในพิธีต่างๆนั้นเสมอ เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแก้วเป็นเหรียญดังที่นิยมของเมืองเพชรบุรีอีกเหรียญหนึ่งที่เริ่มหายากและราคาเริ่มสูงขึ้น เพราะพุทธคุณของเหรียญและประสบการณ์การใช้บูชา ด้วยพุทธคุณของเหรียญจะเน้นหนักออกไปทางด้านแคล้วคลาดและคงกระพันเป็นหลักส่วนด้านค้าขายโชคลาภ ก็สุดยอดเช่นกัน ซึ่งเหรียญรุ่นนี้มีอยู่ด้วยกัน2บล็อกคือบล็อกเนื้อทองแดงและบล็อกเนื้ออาบาก้า ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแก้ววัดหัวนาจังหวัดเพชรบุรี ปี 2507 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 3 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อแค้มวัดนวลนรดิศกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2510 หลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศเขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครท่านเป็นศิษย์เอกและครองวัดต่อจากหลวงปู่ทิมพระอุปัชฌาย์จึงซึมซับพุทธาคมไว้เต็มๆในสมัยของท่านได้ปรากฏความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางด้านศาสนวัตถุถาวรวัตถุและการศึกษาเนื่องจากท่านเป็นพระเถระที่ชอบพัฒนาสร้างสรรค์ทั้งวัตถุและผู้คนอย่างแท้จริงในยุคนั้น นับเป็นพระมหาเถระที่ไม่เคยว่างเว้นจากศาสนกิจโปรดญาติโยม ยิ่งพิธีพุทธาภิเษกพระเครื่องแล้ว จะงานเล็กงานใหญ่นอกจากหลวงพ่อสดแล้วต้องมีหลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศติดบัญชีตีคู่ไปกับหลวงปู่โต๊ะ ทั้งนี้ก็ด้วยเชื่อในบุญฤทธิ์จิตธานุภาพของท่านทั้งสามที่ไม่ยิ่งหย่อนกว่ากัน นอกจากนี้ยังมีเรื่องจริงจากปากผู้ใกล้ชิดว่า ในคราวที่ท่านจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกปี 2510 ท่านได้ตั้งใจปลุกเสกจนกระทั่งได้ยินเสียงเหรียญ วิ่งกระทบกันอย่างชัดเจน ส่วนใหญ่แล้วท่านจะแจกโดยไม่ต้องแลกกับการทำบุญใดๆเพราะนิสัยของท่านไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ให้ความเสมอภาคแก่ผู้ที่บากหน้ามาพึ่ง เหรียญรุ่นแรกรูปไข่หรือรุ่นฉลองพระอุโบสถปี 2510 นี้ มีการจัดสร้างมีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้ออาปาก้าและเนื้อทองแดง ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อแช่มวัดนวลนรดิศกรุงเทพมหานครปี 2510 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 4 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2511 หลวงพ่ออุตตมะอุตตโมหรือพระราชอุดมมงคล พระเกจิชื่อดังแห่งวัดวังวิเวการามอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรี พระที่ชาวบ้านในแถบนั้นเรียกขานกันว่าเทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำสามประสบหรือเทพเจ้า ชาวไทยมอญโดยวัตถุมงคลของหลวงพ่ออุตตมะล้วนโด่งดังเป็นที่แสวงหาของนักสะสม มีทั้งรูปประคำพระผง โดยเฉพาะเหรียญปั๊มรูปเหมือนรุ่นแรกปี 2511 ซึ่งทางวัดวังวิเวการามเป็นผู้จัดสร้างขึ้นเป็นที่นิยมอย่างสูงหาดูหาเช่ายากมาก สำหรับเหรียญแบบรุ่นแรกของหลวงพ่ออุตตมะนั้นต่อมาได้มีการปั๊มมาอีกหลายรุ่นที่คล้ายๆกันกับเหรียญรุ่นแรก ทำให้ผู้ที่ไม่รู้จริงเกิดความสับสนและนำมาเล่นเป็นเหรียญรุ่นแรกพิมพ์นั้นพิมพ์นี้ไป แต่แท้ที่จริงแล้วเหรียญหลวงพ่ออุตตมะรุ่นแรกจริงๆนั้นสร้างเพียง 5,000 เหรียญเท่านั้น และวิธีแยกเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อ ก็คือต้องดูจากตำหนิบนเหรียญซึ่งอาศัยความชำนาญในการดูถึงจะแยกรุ่นแรกได้ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรีปี 2511 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 5 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อไสววัดดอนแจงจังหวัดราชบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2511 พระครูสุวัฒนคุณาลัย หรือหลวงพ่อไสวแห่งวัดดอนแจงจังหวัดราชบุรี อดีตพระเกจิตำนานแห่งเมืองราชบุรีบริเวณริมแม่น้ำแม่กลองเมืองราชบุรี วัตถุมงคลของท่านที่คุ้นกันมากและโด่งดังก็คือเหรียญหลวงพ่อไสว วัดดอนแจงรุ่นแรกปี 2511 นั่นเอง ซึ่งคนในพื้นที่จะทราบว่าท่านเป็นอีกตำนานของเมืองราชบุรี วัตถุมงคลของท่านเรียกได้ว่าไม่ค่อยได้เจอเพราะโดนตามเก็บกันหมด ยิ่งเป็นรูปภาพเก่าของท่านนี้หาชมได้ยากยิ่งกว่ามาก แม้แต่คนในพื้นที่เองก็น้อยนักที่จะได้มีโอกาสได้เห็น เหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อไสววัดดอนแจงจังหวัดราชบุรีจัดสร้างมีด้วยกัน2เนื้อคือเนื้อทองแดงผิวไฟกับเนื้อชุบนิกเกิล จัดสร้างเมื่อปี 2511 เหรียญนี้มีพุทธคุณเด่นทางด้านแคล้วคลาดและมหาอุดเป็นที่หวงแหนของคนพื้นที่มากเลยทีเดียว ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อไสววัดดอนแกงจังหวัดราชบุรีปี 2511 นี้ ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 6 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อจีวัดหูช้างจังหวัดนนทบุรี เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2513 วัดหูช้างเป็นวัดเก่าแก่โบราณวัดหนึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลคูเวียงอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี จากหลักฐานที่ยังคงหลงเหลืออยู่เช่นวิหารเจดีย์ สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นราวสมัยกรุงศรีอยุธยา อดีตเจ้าอาวาสที่มีชื่อเสียงโด่งดังก็คือพระครูจิตตินนทคุณหรือหลวงพ่อจี พระเกจิอาจารย์ที่เชี่ยวชาญและเก่งกล้าทางด้านคาถาอาคมรักษาโรคภัยไข้เจ็บผีเข้าหรือคุณไสยต่างๆโดยหลวงพ่อจีท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่ออีวัดสัตหีบหลวงปู่แดงวัดตะเคียนหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เจ้าคุณโพวัดชัยพฤกษ์มาลาและศิษย์กงจากแห่งสำนักวัดประดู่ทรงธรรมอยุธยา แม้ท่านจะมรณภาพไปนานแล้วแต่ชื่อเสียงและวัตถุมงคลของท่านยังเป็นที่กล่าวขานไม่รู้จบ เหรียญหลวงพ่อจีวัดหูช้างจังหวัดนนทบุรีรุ่นแรกจัดสร้างขึ้นเพื่อแจกในงานยกช่อฟ้าพระอุโบสถวัดหูช้าง เหรียญหลวงพ่อจีรุ่นแรกจัดสร้างมีเนื้อทองคำสร้าง11เหรียญ เหรียญเนื้อเงินสร้าง500เหรียญ เหรียญเนื้อนวโลหะสร้าง100เหรียญ และเหรียญเนื้อทองแดงสร้าง 3,000 เหรียญ ส่วนพุทธคุณของเหรียญรุ่นนี้เด่นทางด้านเมตตาแคล้วคลาด ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่กีวัดหูช้างจังหวัดนนทบุรีปี 2513 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 7 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้งกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2513 พระราชธรรมวิจารณ์วัดสุนทรธรรมทานหรือหลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้ง ท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังรูปหนึ่งในยุคหลังปีพ.ศ. 2500 ของกรุงเทพ ท่านมักได้รับกิจนิมนต์เข้าร่วมปลุกเสกพิธีสำคัญร่วมๆกับพระเกจิรุ่นราวคราวเดียวกับท่านเช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเสงวัดกัลยา หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์เป็นต้น หลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้มท่านเป็นศิษย์ของหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบอยุธยา เพราะหลวงปู่ทูบพื้นเพเดิมท่านเป็นชาวอำเภอบางบานจังหวัดอยุธยา เมื่อหลวงปู่ทูบบวชเป็นพระที่วัดแคนางเลิ้งต่อมาไม่นานท่านก็ได้รับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดแคนางเลิ้งตั้งแต่ปีพ.ศ. 2470 เหรียญรุ่นแรกของท่านหลวงปู่ทูบมีประวัติการสร้างเหรียญรุ่นแรกโดยคณะศิษย์ ที่มีคุณหานรงค์เป็นผู้ดำเนินการได้ขออนุญาตจัดสร้างเหรียญรุ่นแรกขึ้นเพื่อแก่ศิษย์ของหลวงปู่ทูบที่มาร่วมงานฉลองอายุครบ 60 ปี โดยคุณหานรงค์เป็นผู้ติดต่อว่าจ้างช่างในการแกะแม่พิมพ์ การสร้างมีเนื้อทองแดงรมดำ 11,100 เหรียญ เนื้อเงิน 116 เหรียญ เนื้อทองคำ 32 เหรียญ เมื่อปั๊มเหรียญทองแดงไปและได้ 3,000 เหรียญ ก็ปรากฏว่าบล็อกด้านหลังแตก และเมื่อพิมพ์ไปได้อีก 200 เหรียญ บล็อกด้านหน้าก็แตก ดังนั้นเหรียญรุ่นนี้บางเหรียญจึงมีทั้งแตกหน้าและหลัง นักสะสมทั่วไปจัดให้เหรียญที่พิมพ์บล็อกแตกเป็นพิมพ์นิยมของรุ่นนี้ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้ง ปี 2513 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 8 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกจังหวัดพัทลุง เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. 2516 หลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกนั้นท่านเป็นหนึ่งของสุดยอดพระเกจิอาจารย์แห่งเมืองพัทลุงผู้เรืองวิทยาอาคมสายใต้ ขณะท่านพระอาจารย์นำวัดดอนสารา ยังได้เคยพูดไว้ว่าถ้าไม่มีพระอาจารย์หมุนเข้าร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลในพิธีไหน ฉันจะปลุกเสกไม่เคยดีเท่าที่ควรเลย จึงทำให้ทราบกันว่าในการปลุกเสกวัตถุมงคลของท่านพระอาจารย์นำเมื่อไรเป็นต้องมีหลวงพ่อหมุนเข้าร่วมปลุกเสกด้วยเกือบทุกครั้งไป เหรียญรูปเหมือนของหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกปี 2516 นี้ ในตอนสร้างนั้น หลวงพ่อหมุนได้เขียนแผ่นยันหลายสิบแผ่น ให้โกไข่ซึ่งเป็นศิษย์ผู้ใกล้ชิดท่านไปติดต่อโรงงานปั๊มเหรียญ โดยบอกให้หลอมผสมแผ่นยันกับโลหะที่จะนำมาปั๊มเหรียญ แต่โรงงานเหรียญที่ไปติดต่อในตอนแรกหลายแห่งไม่รับงานนี้โดยให้เหตุผลว่า ถ้าเอาแผ่นยันอื่นมาผสมกับโลหะเดิมของโรงงานเวลาปั๊มออกมาแล้วเหรียญก็จะแตกทำให้ปั๊มยาก จนมีโรงงานแห่งหนึ่ง ชื่อโรงงาน โรงปั๊มเครือวันยอมรับงานให้ ตอนปั๊มนั้น หลวงพ่อหมุนได้กำหนดฤกษ์ยามและขึ้นไปกำกับดูแลการปั๊มถึงโรงงานโดยมีโกไข่ และพระประหลัดจิ๋ววัดโคกแย้มไปพร้อมกันด้วย นับว่าเป็นการสร้างเหรียญที่พิถีพิถันมากเป็นที่น่าภูมิใจของชาวพัทลุง จำนวนการสร้างของเหรียญหลวงพ่อหมุน เหรียญรูปไข่มีจำนวนการสร้าง 40,000 เหรียญ วัตถุมงคลของหลวงพ่อหมุนมีประสบการณ์มากมายมาช้านานแล้ว นับเป็นเหรียญประสบการณ์อีกเหรียญหนึ่งของเมืองลุงและเมืองใต้ก็ว่าได้ ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อหมุนวัดเขาแดงตะวันออกจังหวัดพัทลุงปี 2516 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ 9 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคงวัดบ้านสวนจังหวัดพัทลุง เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ.
2516 วัดบ้านสวนตำบลมะกอกเหนืออำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุง เป็นอีกวัดหนึ่งที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์อยู่กับวัดเขาอ้อ กล่าวได้ว่าวัดบ้านสวนเป็นวัดสาขาหนึ่งของสำนักเขาอ้อ เนื่องจาก อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านสวนต่างล้วนเป็นศิษย์สำนักวัดเขาอ้อกันทั้งสิ้น พระครูพิพัฒน์สิริธรหรือหลวงพ่อคงสิริมุตโต แห่งวัดบ้านสวนจังหวัดพัทลุงท่านก็เป็นหนึ่งในพระผู้ทรงคุณสายเขาอ้อ ที่ผู้คนให้ความเคารพนับถือกันอย่างมาก ในงานพุทธาภิเษกแทบทุกครั้งของทางภาคใต้ มักจะมีนามของท่านปรากฏอยู่เสมอวัตถุมงคลของท่านดีทางด้านอยู่ยงคงกระพันและมหาอุดเป็นที่เชื่อได้และมีการลองกันบ่อยครั้ง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคงวัดบ้านสวนจังหวัดพัทลุงปี 2516 เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นในฤกษ์เสาร์5เดือน5ขึ้น5ค่ำ ซึ่งถือเป็นฤกษ์ดีที่สุดสำหรับการปลุกเสกวัตถุมงคล เรียกว่าวันมหาสิทธิโชคอุดมฤกษ์ ทำเป็นเหรียญรูปเหมือนของท่านเป็นรุ่นแรกจัดสร้างโดยอาจารย์ชุ่มชัยคีรีซึ่งเป็นศิษย์ที่รักและเคารพท่านมาก พิธีปลุกเสกที่วัดชำนิหัตถการหรือวัดสามงามกรุงเทพมหานคร ซึ่งก็มีเกจิอาจารย์สายเขาอ้อร่วมปลุกเสกหลายท่าน พระเครื่องที่หลวงพ่อคงปลุกเสกนั้นล้วนแต่มีประสบการณ์ทั้งสิ้น ส่วนราคาเช่าหาของเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคงวัดบ้านสวนจังหวัดพัทลุงปี 2516 นี้ก็อยู่ที่หลักพันขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ ครับ และนั่นก็คือ 9 อันดับพระเหรียญรุ่นแรกพระเกจิอาจารย์ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักพันขึ้นไปที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและเป็นเหรียญดีมีอนาคตในชุดที่ 2 และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ